สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะณรีลดาทาโร่ทายชะตา วันนี้อาจารย์ณรีจะมาชวนทุกคนนะคะ มาเล่น Pick a Deck ค่ะ มาเลือกกองไพ่กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้ก็อาจจะเป็นภายใน1เดือนนะคะ1เดือน2เดือนนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะแบบภายในอาทิตย์นี้ก็ได้นะคะ เพราะนั้นขึ้นอยู่กับว่า ดวงของใครเนี่ยจะมาถึงเร็วกว่ากันนะคะ ลองมาเล่นกันนะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะคะกับเราบ้างนะคะกองแรกนะคะกองแรกจะเป็น เขาเรียกว่า เทพบุตรตัวน้อยนะคะ กองที่1นะคะ กองที่2นะคะ จะเป็นนกฮูกนะคะนกฮูกสีเหลืองนะคะ กองที่1นี้จะเป็นชุดของ Rider Waite นะคะชุดคลาสสิกนะคะกับWisdom of Oracle นะคะส่วนกองที่2ของน้องนกฮูกเนี่ยนะคะก็จะเป็นไพ่ของ The Ocean นะคะโลกใต้ท้องทะเลนะคะนางเงือกแล้วก็เป็นNature Whisper นะคะไพ่ Oracle อีกชุดหนึ่งนะคะส่วนใน เด็กที่3กองที่3นะคะก็จะเป็นลูกแก้วนะคะกรุงโรมนะคะ จะมีไพ่ของ Wisdom of Avalon นะคะชุดนี้ไม่ค่อยได้เอามาใช้กันนะคะ แล้วก็มีชุดของไพ่ทาโร่นะคะเป็นชุดของแม่มดนะคะ เป็น Everyday Witch นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวลองมาเลือกกันนะคะถ้าเลือกได้แล้วนะคะจะเอากองที่1นะคะ กองที่2หรือกองที่3ดีนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าเริ่มจากกองที่1ก่อนนะคะขออนุญาตเก็บ <laughs> ชุดอื่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่กันสดๆเลยนะคะเพื่อดูว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเอาน้องมาอยู่ ห่างกันนิดนึงนะคะจะได้ไม่ ชนกัน ทีนี้มาดูกองที่1นะคะกองที่1จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ สับไพ่นิดนึงนะคะเพราะว่า สับมาแล้วแหละแต่ว่าอยากจะสับนิดนึงให้ กระจายกระจายกันไปนะคะ อาจารย์จะเปิดไพ่ทั้งหมด9ใบนะคะ โอ้มีแทงแมนมาเลย <laughs> เป็น8ดาบนะคะ เป็นThe Emperor นะคะไพ่จักรพรรดิ เป็น9ไม้เท้าค่ะ เป็น8ถ้วยนะคะ3ดาบ Strength นะคะ Empress และราชาถ้วยค่ะ มาดูไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ชุดของ Wisdom of the Oracle นะคะ Why <laughs> ขอทั้งหมด6ใบนะคะ The Fate Serendipity Milk and Honey นะคะ All Fun Building Block นะคะ ทีนี้เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ที่อาจารย์เห็นก็คือเป็นช่วงเวลาของการอดทนนะคะ อดทนผ่านกับปัญหาอุปสรรคอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ มันทำให้เราเหมือนกับมืดแปดด้านอ่ะ ก็เลยต้องตั้งหลักต้องใช้เวลานะคะ ปัญหานี้จะแก้ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวดูกันต่อไปนะคะ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาความรักนะคะ ทำให้เครียด ทำให้กังวล หรือใครอาจจะเป็นจากเรื่องงานก็ได้นะคะ มีความขัดแย้ง ทำให้แบบ ถูก ทำให้เสียใจนะคะ ถูกแทงข้างหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ในที่ทำงานก็ได้ แล้วก็เลยทำให้เราคิดที่จะออกจากงานที่ทำอยู่ ออกจากสถานการณ์อะไรสักอย่างที่เรารับไม่ได้แล้วนะคะ เรารู้สึกว่ามันพอแค่เนี้ยนะคะ มันอาจจะไม่ได้มีความยุติธรรมหรือว่า มันทำเกินไปแล้ว มันหนักเกินไปแล้ว มันไม่ไหวแล้ว แบกรับไม่ไหวแล้วนะคะ ขอออกมาเงียบๆ ขอเดินออกมาดีกว่านะคะ เพื่อความสบายใจ หรือบางคนอาจจะเจอกับความรักที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เขาอาจจะแบบ นอกใจเรานะคะ แอบไปมีใครแล้วก็รู้ข่าว แล้วก็รู้สึกว่า จับได้แล้วก็แบบถอดใจแล้วไม่เอาแล้วนะคะ มันเสียความไว้วางใจ มันทำให้ หมดหวังนะคะ เสียความเชื่อมั่น เสียศรัทธาในความรักนะคะ ขอเดินออกมาจากความรักในครั้งนี้ก็ได้นะคะ เป็นการออกมาจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกมันหนัก มันเกินไปแล้ว คุณไม่ไหวแล้ว ฉันไปดีกว่า ฉันพอแค่เนี้ย ขอไปต่อดีกว่า อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะว่าที่เจอมานี่มันหนักมากๆนะคะ มันหนักมากๆเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันยังจะแก้ไม่ได้ง่ายๆหรอกนะคะ มันคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยนะคะ มันมืดแปดด้านจริงๆนะคะ มันใช้เวลาก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ คุณก็เลยแบบว่าขอออกมาจากปัญหาตรงนี้แล้วกันนะคะ ปัญหาตรงนี้อาจจะมีผู้ใหญ่ที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขนะคะ แต่ว่าคุณเหมือนถอดใจอะนะคะ คุณถอดใจคุณออกมานะคะ คุณออกมาแล้วอาจารย์รู้สึกว่าเหมือนคุณพร้อมที่จะเยียวยาตัวเองนะ หลังจากที่คุณออกมาจากตรงนั้น คุณผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมานะคะ แล้วเวลาเนี่ยมันช่วยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเข้าใจอะไรมากขึ้น คุณสามารถที่จะเยียวยาจิตใจได้มากขึ้นนะ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเกิดกับฉันนะคะ Why มันมีคำถามอะไรมากมายขึ้นมาในหัวเลยนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกมืดแปดด้านไปเลย <laughs> คุณรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วนะคะ คุณรู้สึกเหมือนถูก ทอดทิ้ง ถูกไม่ได้รับความยุติธรรมอะนะคะ ถูกละเลยไม่เอาใจใส่ทั้งที่ตรงเนี้ยนะคะ มันควรจะเป็นผลงานที่คุณแบบได้รับคำยกย่องคำชม หรือว่าถูกแย่งผลงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันไม่มีความยุติธรรมนะคะ เป็นความละเลย เป็นการทอดทิ้งทางจิตใจที่คุณรู้สึกว่ามันรุนแรงมากๆนะคะ หรือแฟนของคุณเนี่ย ทอดทิ้งละเลยไม่ใส่ใจแล้วไปมีคนอื่นนะคะ คุณก็เลยรู้สึกเหมือนแบบมันรับไม่ได้ไม่ไหวแล้วพอแล้วนะ คุณรู้สึกว่า ต้องการหาที่ไหนก็ได้นะคะ คุณอาจจะ move on ไปที่ไหนที่ใหม่เลยก็ได้นะคะ ที่ที่คุณรู้สึกสงบทางจิตใจนะคะ serendipity นะคะ ไปยังที่ที่คุณรู้สึกสบายใจนะคะ ไปแล้วอาจจะกลับมาใหม่นะคะ แล้วคุณก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ที่ทำให้คุณต้องมาเจอแบบเหมือนเคราะห์กรรมอะไรเรื่องร้ายๆตรงนี้นะคะ คุณมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เมื่อคุณกลับมาหรือคุณอาจจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่ไปเลยก็ได้นะคะ คุณน่าจะมีการกลับมาแล้วเหมือนกับ ปรับความเข้าใจอะนะคะ ปรับความเข้าใจแล้วก็ทำให้คนที่ดุดุ คนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเนี่ย คนที่ไม่ฟังคุณเนี่ย เขาหันมารับฟังคุณมากยิ่งขึ้น นะคะ หรือว่าคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาไม่ฟังคุณเลยก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาคุณก็เลยรู้สึกว่า มันคุยกันไม่รู้เรื่อง มันมืดแปดด้านนะ มันไม่ไหวละ ไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้นะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้านายของคุณหรือเป็นแฟนของคุณก็ได้นะ แต่เมื่อคุณกลับมาแล้วพลัง แห่งความเข้มแข็งนะคะ พลังบวกของคุณเนี่ยมันเยอะ คุณมีความเข้าใจในชีวิตมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ไปสงบจิตสงบใจนะ บางคนอาจจะแบบเลี่ยงไปถือศีลในวัดหรือเปล่านะคะ เพราะเป็นที่ที่สงบนะ คุณก็เลยรู้สึกว่ามันมี วิธีที่จะพูด มันมีทางออกที่คุณเหมือน อันนี้แฮงแมนเนี่ยนะคะ จริงๆมันเป็นทางออก ทางออกที่ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการค้นคิดหาทางออก แล้วมันเกิดแสงสว่างทางสติปัญญาเห็นไหมคะ ตรงนี้นะ ก็เลยทำให้คุณกลับมาแล้วมีการปรับความเข้าใจแล้วคุยกันแบบว่ารู้เรื่องอะนะคะ ปัญหามันมีทางออก อาจารย์ว่าถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทางจิตใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อไปปัญหาอะไรทุกอย่างก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ หรือถ้าเป็นปัญหาความรัก คุณกลับมาใหม่ในแบบของราชินีค่ะ ก่อนไปคุณถูกทอดทิ้งละเลยใช่ไหมคะ แต่คุณกลับมาใหม่เนี่ยนะคะ คุณแก้ปัญหาได้นะคะ คุณยึดอำนาจคืนมาได้นะคะ เป็น Empress เป็นราชินีเลยนะ เพราะนั้นในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คุณรู้แล้วแหละว่าจะต้องอ่อนต้องแข็งตอนไหนนะคะ ต้องเติม Milk and Honey นะคะ เติมความหวานลงไป ใช้ความอ่อนโยนที่จะสยบกับความดื้อดึง ความดื้อรั้น ความมีทิฐิมานะของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ค่อยๆพูดกับเขาดีๆนะคะ เพราะนั้นตรงนี้มันมีทางออกที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเจ้านายหรือคุณกับแฟนของคุณนะคะ แล้วปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันค่อยๆเริ่มปะติดปะต่อนะคะ ค่อยๆแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ building blocks ตรงนี้นะคะ มันเริ่มมีความเข้มแข็งนะคะ ในการที่จะแก้ปัญหาร่วมกันมากขึ้นนะ แล้วก็มี เขาเรียกว่าเห็นหนทางนะคะ ที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะ นี่เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวกองที่1นะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ อาจจะเจอปัญหานิดนึงนะคะ แต่ว่าในที่สุดก็จะสามารถแก้ได้นะคะ โอเคนะคะ นี่สำหรับชาวกองที่1นะคะ ต่อไปอาจารย์จะขอเป็นชาวกองที่2นะคะ กองที่2ก็จะเป็นน้องนกฮูกนะคะ ลองมาดูกันสิว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะคะ กับชาวกองที่2บ้างนะคะ ขอสับไพ่แป๊บนึงนะคะ เปิดทั้งหมด9ใบนะคะ ใบแรก 10เหรียญนะคะ ใบที่2 6ไม้เท้าค่ะ ใบที่3 9ถ้วยนะคะ 1ถ้วย 10ถ้วย 4เหรียญค่ะ Hangman Hangman <laughs> มาเหมือนกันเลยนะคะ 1เหรียญ และ The World ค่ะ ต่อไปนะคะ ไพ่ Oracle นะคะ <coughs> Nature Whisper นะคะ อีกทั้งหมด 5 ใบค่ะ อันนี้สีเป็นโทนเดียวกันเลยนะคะ Keep Your Dream Alive นะคะ เป็น Be Your Best Self Always นะคะ Be in Service Empowerment Perfect Setting <laughs> ทีนี้มาดูนะคะ ชาวกองที่2น้องนกฮูกนะคะ คุณขึ้นมาเป็น10ถ้วยเลยนะคะ 10ถ้วยแล้วก็6ไม้เท้า การประสบความสำเร็จนะคะ จาก9ถ้วย นะคะ ไม่ใช่นะคะ จาก9ถ้วยมาเป็น10ถ้วยนะคะ แล้วก็10เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า ความสัมพันธ์นะคะไพ่ชุดนี้กองที่2เด่นมากในเรื่องความรักนะคะ น่าจะเป็นคนที่ อธิษฐานอะไรไว้หรือเปล่านะอธิษฐานเรื่องความรักนะคะเรื่องการสมหวังในความรักไว้หรือเปล่าแล้วเปิดเจอไพ่กองนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้9ถ้วยอวิชนะคะ อะไรที่มันยังขาดไปในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคุณอธิษฐานคุณเฝ้ารอคอยมานานแล้ววันนี้ มันได้รับการเติมเต็มนะคะมันได้รับการเติมเต็มแล้วก็มีการปรับตัวเข้าหากัน พร้อมทั้งมีข่าวดีนะคะในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานนะคะเป็นทั้ง10ถ้วยเป็นทั้ง10เหรียญหรือว่า คุณเรียนจบคุณมีงานทำคุณมีความพร้อมนะคะมันมีความการประสบความสำเร็จมาด้วยนะคะคุณมีความพร้อมแล้วที่จะแต่งงานกันนะคะมันมีความพร้อมเข้ามาในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานแล้วก็การพร้อมที่จะเป็นครอบครัวนะคะ เพราะว่าอาจารย์เห็นไพ่ใน Oracle เนี่ย perfect setting นะคะ <coughs> เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่คุณจะได้มาอยู่ร่วมกันได้มาแต่งงานได้เป็นครอบครัวเดียวกัน เห็นไหมคะเป็นช่วงเวลาที่ดีมาลงตัวนะคะหรือได้ฤกษ์ได้ยามมาแล้วก็ได้นะคะบางคนที่เปิดกองนี้อยู่นะคะได้ฤกษ์ยามแต่งงานมาแล้วยินดีด้วยนะคะ คุณเนี่ย รอคอยกันมานานแล้วนะคะอาจารย์ว่า นะหรือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองอะไรบางอย่างอะที่สามารถพิสูจน์ตนเองได้สำเร็จจนกระทั่งพ่อแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายเนี่ยยอมรับกันนะคะเพราะนั้นชุดนี้จะเป็นทั้งคนที่เป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะหรือว่าเป็นหญิงชายชายหญิงได้ปกติเลยนะคะแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณผ่านอุปสรรคผ่านการรอคอยมาร่วมกันแล้ววันนี้นะคะความรักที่คุณมีต่อกันซึ่งมันไม่จืดจางลงไปเลยเนี่ยมันก็ได้รับการยอมรับนะคะได้รับการสนับสนุนนะคะได้รับการเห็นด้วยนะคะอนุมัติแล้วนะคะให้แต่งงานกันได้หรืออะไรประมาณนี้นะคะ เป็นสี่เหรียญด้วยเห็นไหมคะ เป็นความรักที่ จากที่ไม่รู้ว่าจะได้เคียงคู่อยู่ด้วยกันจะได้ลงเอยกันหรือเปล่านะคะกลับมาเป็นสี่เหรียญนะคะไพ่ที่เรากอดทุกอย่างเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็น งานเงินความรักความมั่นคงความก้าวหน้าในชีวิตนะคะเรากอดไว้หมดเลยนะ สิ่งดีๆต่างๆเนี่ยมันกำลังเริ่มเข้ามาทีละอย่างสองอย่างนะคะจนมันค่อยๆมีความสมบูรณ์พร้อมเป็น The World อาจารย์รู้สึกเหมือนกับว่าถ้าคุณสองคนเนี่ยรักแล้วก็ลงเอยกันได้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตบางอย่างนะคะเช่นได้ move on แต่งงานแล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศแต่งงานแล้วไปสร้างครอบครัวใหม่นะคะมีเรือนหอมีอะไรที่แบบดูสมบูรณ์อ่ะพร้อมที่จะมีลูกหรือมีอะไรตรงนี้นะคะมันเป็นความมั่นคงมันเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นความสมบูรณ์นะคะในชีวิตที่คุณสองคนเนี่ยรอคอยมานานนะคะหรือเป็นความรักที่มีอุปสรรคมาก่อนนะคะแล้ววันนี้ได้พิสูจน์ตนเองแล้วก็สมหวังในที่สุดนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ตอนแรกที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะไม่ชัดเจนแล้วรอคอยมานานจนในที่สุด ได้สมหวังกับเขาสักทีหนึ่งนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นไพ่บอกนะคะว่าให้ เก็บความฝันของคุณทั้งสองคนนะคะ มาเขาเรียกว่า มาสานต่อนะคะ อย่าทำความฝันของคุณให้มันจบลง เพราะว่ามันกำลังจะได้ไปต่อ มันกำลังจะเริ่มต้นอย่างสวยงามนะคะ อยากทำธุรกิจอะไรร่วมกันหรืออะไรตรงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ perfect setting นะ สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ be your best self always มันดีอยู่แล้ว ความเสมอต้นเสมอปลายของคุณ ความดีของคุณที่มีให้กันตลอดมานี่แหละ มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ตนเองจนทำให้ความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยสมหวังในที่สุดนะคะ Be in service นะคะ อย่าลืมใส่ใจนะคะ กับทุกๆคนรอบตัว ไม่ใช่แค่แฟนคุณอย่างเดียวนะ ไพ่เหมือนกับบอกว่าตรงเนี้ยนะ ดูแลเอาใจใส่ทุกๆคนให้เหมือนกับ ครอบครัวของเขาก็เหมือนครอบครัวของเรานะคะ แล้วมันก็ยิ่งทำให้ความรักของคุณเนี่ยได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น การแต่งงานนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นนะคะ ที่คุณจะต้องแบบสร้างเนื้อสร้างตัวหรืออะไรอีกมากมายนะคะ อาจจะแบบยังต้องสานต่อความฝันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ empowerment นะคะ ให้พลังใจซึ่งกันและกันและจับมือกันไปนะคะ ค่อยๆเดินเคียงข้างกันไปนะ มันยังมีอะไรที่เราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันอีกยาวนานเลยนะคะ ชาวกองนกฮูกนะคะ กองที่2นะคะ น้องนกฮูกนำความรักดีๆมาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ ชาวกองที่2นะ อาจจะมีได้วิวาห์ในหน้าหนาวนี้หรือเปล่าคะ <laughs> โชคดีจังเลยอะเดี๋ยวมาลุ้นชาวกองที่3นะคะ กองที่3เป็น ลูกแก้วนะคะ จากกรุงโรมนะ เป็นไพ่ชุดของแม่มดนะคะมาดูซิว่าแม่มดจะมาบอกอะไรนะคะ กับชาวกองที่3บ้าง จะมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ The Star 9 ใบนะคะ นี่ใบแรก The Tower Wheel of Fortune 3 ดาบค่ะ 7 ดาบ Temperance ราชาถ้วย ราชินีถ้วย 9 ถ้วย มาดูนะคะ Wisdom of Avalon นะคะ จะบอกอะไรนะคะ ขอทั้งหมด 5 ใบ ชุดนี้ใหญ่มาก <laughs> นะคะ สับยากไพ่ใบใหญ่ แต่ไพ่สวยสวยนะคะ ชุดนี้ อาจารย์ไม่ค่อยได้เอามาใช้เท่าไหร่ ขอ 5 ใบ Dragon นะคะ Horse Perception Love สุดท้ายค่ะ The Dog น่ารักจังเลย ไพ่ใบนี้นะคะ มันขึ้นมาคือแบบว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เหมือนชาวกองที่3เนี่ย โชคชะตาเหมือนกำลังแบบพาให้คุณมาพบเจออะไรบางอย่าง คุณอาจจะต้องผิดหวังเสียใจกับเรื่องอะไรมาสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ ต้องตกงานหรืออะไรมาก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า มันจะกลับมานะคะ มีลู่ทางให้คุณทำอย่างอื่นน่ะ ที่เป็นสิ่งใหม่อะ แล้วปรากฏว่า สิ่งใหม่ๆที่คุณ จะเริ่มทำเนี่ยนะคะ มันกลับสร้างชื่อเสียง มันกลับทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มีหนทางแห่งความสำเร็จที่ดีงามยิ่งกว่าเดิม นะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องจบกับบางอย่าง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เพราะว่าโชค กงล้อของโชคชะตาเนี่ยมันหมุนพานะคะ ให้ชีวิตของคุณเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะนึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันใช่ แต่ โชคชะตาบอกว่ามันยังไม่ใช่นะ เพราะนั้นจบตรงนั้นซะนะคะ มันอาจจะมีเหตุอะไรที่มันต้องจบแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ จบแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของความรักนะคะ หรือในเรื่องของหน้าที่การงานนะ หรือว่าการจบกับชีวิตในบ้านเกิดหรือในต่างแดนในที่อะไรแล้วก็มาอยู่ในที่ใหม่ นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วทำสิ่งใหม่แล้วปรากฏว่ามันดีกว่าเดิม มันมีรูทางประสบความสำเร็จแล้วมันใช่ตัวคุณมากกว่าเดิมด้วยนะคะ เพราะนั้น Wheel of Fortune ไม่ได้มาแกล้งคุณนะคะ แต่ว่าเขาจำเป็นต้องมาเพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง แล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ไปในทางที่คุณใฝ่ฝันแล้วมันดีขึ้นกว่าเดิมนะ นั้นที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะถูกแบบ คนรักเนี่ยไม่ซื่อสัตย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือมีเรื่องอะไรที่อึดอัดไม่สบายใจกังวลใจเครียดอยู่ตลอดเวลานะคะ ปัญหาต่างๆตรงเนี้ยมันจะจบลงแล้วนะคะ 7ดาบมันจะต้องออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นแล้วนะคะ มันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงเข้ามากับ Wheel of Fortune นะคะ ดวงของคุณเนี่ยเจอการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ค่อนข้างใหญ่นะ อาจารย์รู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นการพลิกชีวิตของคุณเลยก็ได้ นะ มันพลิกชีวิตของคุณเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมา2ใบซ้อนแล้วก็มันเป็น The Star ขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้าคุณ อกหักหรือคุณอธิษฐานอะไรไว้นะคะ 9ถ้วยเนี่ย อะไรที่มันยัง มันแบบขาดหายไปในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ หรือในเรื่องของความรักเนี่ย มาทั้งราชาถ้วย ทั้งราชินีถ้วยเลยนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาเข้าใจคุณนะคะ แล้วคุณก็เข้าใจเขา เป็นคนที่ลักษณะนิสัยคล้ายๆกับคุณนะคะ คุยกันรู้เรื่องทุกอย่างนะ เป็นคนที่แบบศีลเสมอกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณน่าจะได้เจอกับคู่ของคุณเลย นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันจบลงด้วย ด้วยความแบบว่าสมหวังนะ ถึงแม้ว่าเริ่มต้นอาจจะไม่สมหวังก็ตามนะคะ ใน deck ที่ 3 ตรงนี้นะคะ ไพ่ Oracle Avalon อยากบอกอะไรกับคุณ คุณเนี่ยเป็นมังกรนะคะ เป็น The Dragon นะ คุณมีพลังอยู่ในตัวนะ เพราะนั้นเข้มแข็งไว้นะคะ ทั้ง Strength ทั้ง Power เลย เข้มแข็งไว้ คุณต้องลุยต่อ คุณต้องอย่าท้อนะคะ น้องม้ามาเตือนนะคะ บอกว่า accepting help from another นะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ยต้องยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ แล้วก็อย่าใช้คำสั่งหรืออำนาจมากเกินไปนะคะ ให้ใช้อย่างเหมาะสมนะ ทั้งพระเดชพระคุณนะคะ perception ค่ะ การรับรู้เรื่องราวต่างๆตรงนี้นะคะ อย่ามองโลกในแง่ร้ายนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ตามต่อมาคือ love นะคะ ความรักดีๆมันจะมีเข้ามา นี่เป็นสิ่งที่โชคชะตาได้กำหนดไว้นะคะ ถ้าความรักครั้งเก่ามันจบไปนะคะ รักครั้งใหม่เนี่ยมันจะเข้ามาหาคุณแล้วเป็นความรักที่ดีงามยิ่งกว่าเดิมนะคะ มันเป็นความรักที่ loyalty เห็นไหมคะ sincerity unconditional love เป็นความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกัน มีความจริงใจต่อกัน ไม่มีเงื่อนไขใดๆนะคะ เพราะนั้นคุณจะเจอคนที่รักคุณอย่างปราศจากเงื่อนไขค่ะ โรแมนติกจังเลยค่ะ ชาวกองที่3 เอ๊ะ อาจารย์ไม่ได้ดู Love Story เนาะ แต่ทำไม <laughs> เรื่องราวของชาวกองที่3นี้มันดูเป็น Love Story ไปเลยนะคะ ก็ดีใจกับชาวกองที่3ด้วยนะคะ นี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีการพบนะคะ เพื่อจาก แล้วก็จำเป็นต้องพบกับคนใหม่เพื่อที่จะรัก แล้วเป็นความรักที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จและมีความลงตัว มีความเป็นตัวของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ โชคชะตากำลังจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะ แต่เป็นในทางที่ดีนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ทั้ง3กองเลยที่ช่วยติดตามนะคะ ชม Pick a Deck ของอาจารย์ณรีนะคะ วันนี้มากันแบบด่วนๆเร็วๆนิดนึงนะคะ <laughs> เหมือนกับสายฝนเลยนะ ค่ะ ใครที่บ้านโดนน้ำท่วมก็อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝนตกหนักจริงๆนะ ก็ต้องรับมือกับพายุอีกตั้งเท่าไหร่คะ 4-5 ลูกเลยนะคะ นั่นก็ดู Pick a Deck ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำนายกันไปนะคะ แล้วก็ไพ่ก็มีคำตอบมีคำแนะนำให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวกับมันนะคะ ถ้ารู้สึกว่าฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ อย่าเชื่อมากเกินไปนะคะ ดูอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ